มหาวิทยาลัยพิษณุโลกครับ เขามีการตั้งโต๊ะนะเพื่อแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการสอบคนที่เป็นคณาจารย์ และไปร่วมขบวนการซื้อขายวุฒิการศึกษาในระดับปริญญาตรี ด้วยมูลค่า สองแสน บาท จริงหรือไม่ คำตอบคือจริง ตอนนี้เนี่ยมีการสั่งดำเนินคดีเป็นที่เรียบร้อยครับ มีการไล่ออกด้วย อืม กระทำดังกล่าวนะครับ เป็นความผิดทางวินัยร้ายแรงนะ โอ้ งานนี้เนี่ยเรียกว่ามันเสื่อมเสียวงการการศึกษาโดยเฉพาะทางมหาวิทยาลัยเองนะครับ ถ้าเกิดกระบวนการแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องบอกว่ามัน มันเสื่อมเสียในเรื่องของความเชื่อมั่นนะ เออ ของสถานศึกษาเลย ของสถาบัน อวก็ต้องออกมาจัดการเรื่องนี้อย่างเอาจริงเอาจังด้วยนะ